คือจริงๆอะถ้าคุยกับผมตั้งแต่วันนั้นน่ะถ้าพูดกับผมถึงขนาดที่ว่าเอ้ย เดี๋ยวจะกลับไปเลิกกับแฟนตัวเองเลยแล้วก็จะมาจริงจังกับแฟนผม แบบ เรารักกันหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ากล้าพูดขนาดนั้นนะพี่ ผมปล่อยเลย ผมจะต้องแบบ มาอะไรอีกอะถ้าถ้าเขากล้าพูดกับผมขนาดนั้นนะ มันจะไม่มันจะไม่มีเรื่องอะไรที่มันตามมาแน่ๆพี่ผมก็ผมก็จบให้ได้อยู่แล้ว
ถามเพื่อที่จะรู้คำตอบเธอ กำลังสงสัยในใจ ฉันก็มีเรื่องราวมากมายแค่เพียงอยากอธิบาย อธิบายเธอไม่เคยจะสนว่าใคร และ เธอพร้อมจะให้อภัย รักที่ยังคงมีในใจมีแค่เธอ ยังมีแค่เธอ ฉันไม่ต้องการหลอกแค่ในใจฉันนั้นต้องการบอกเรื่องราวที่ฉันทำไว้คืนก่อนถึงเธอจะรู้แม้ฉันไม่ได้บอกมันยังคงติดอยู่ในใจและตัวฉันก็ทนไม่ไหวแม้ว่าในตอนนี้ตัวฉันนั้นจะทำเธอเสียใจมากมายเท่าไร
รักนะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่มีแต่ข่าวที่ไม่ดีเลย จะรีบกลับไปง้อด้วย
ขอโทษได้ไหม รู้ว่าฉันไม่ดีแต่เธอไม่ควรจะให้อภัยขอบคุณที่เธอได้กอดไว้และไม่ได้ปล่อยฉันให้เดียวดายรู้แล้วว่าเธอยังรักฉันมากมายเธอแค่เพียงอยากกอดไว้และไม่เคยจะปล่อยเดียวดายรู้แล้วว่าเธอยังมีฉันในใจ